เลยครับ มาดูกันว่าครับ วันที่ 18/1/67 มีอะไรกันบ้างครับ วันที่ 18/1/67 ครับ โอ้ เมื่อคืนอาจารย์ต้องลืมครับ ลืมเอา 92 ครับ ลาวพัฒนาอาจารย์เข้านะครับ อาจารย์ลืม มันเป็น 9662 ครับ ถ้าสับหน้าสับหลังก็เข้าลาวพัฒนาครับ อาจารย์ดงนาเพลินเข้าลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้ครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างบางตอนของมันครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ วิดีโอนี้ทำสำหรับผู้ใหญ่ วิดีโอนี้ไม่ได้ทำสำหรับเด็กนะครับ อย่าลืมนะครับ นี่ครับ วันที่ 17 เลยครับ วันที่ 17 ครับ ของอาจารย์วัดดงนาเพลินวันที่ 17 ก็เข้าเยอะเหมือนกันครับ รายวันครับ แต่เข้าแต่ละวันครับ นี่อาจารย์ลืมครับเนี่ย มันเป็น 9662 9662 อาจารย์นึกว่า อาจารย์ว่าจะเอา 92 ครับ ว่าจะเอา 92 อาจารย์ก็ไปเอา 62 สองตัวครับ โอ้ย พลาดจนได้ครับ แต่ก็ไม่พลาดไม่เป็นไรครับ ให้สับเอาเองก็ได้ครับ ถ้าอาจารย์สับพลาดให้สับเอาเองก็ได้ครับ ให้สับหน้าสับหลังเอาเองก็ได้นะครับ ถ้าอาจารย์สับพลาดไม่เป็นไรครับ นี่แหละครับ ดูเลยนะครับ มันเป็น 6 มัน 9662 อาจารย์มาเอา 62 สองตัว นึกว่าจะเอา 92 ไม่เอาครับ ลืม ลืม ลืมว่าลืม ลืม ลืมครับ โอ้ ก็เข้าครับ ลาวพัฒนา อ.ดงนาเพลินเข้าครับ เอา เรามาติดตามวันที่ 18 กันเลยครับ มาแล้วครับ วันที่ 18 ครับ วันที่ 18 มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ เป็นแนวทาง แมวน้อย แมวน้อยก่อนครับ อันนี้ก็เอา 46 46 สองตัวเหมือนกันครับ มันจะขาดตัวไหนตัวหนึ่งอยู่ครับ อย่าลืมนะครับ มันจะขาด <laughs> 4224 หรือว่าอย่างนี้นะครับ เอา นี่นะครับ ไปสับเอาเองด้วยนะครับ อาจารย์ก็หลงๆ ลืมๆ ไปเหมือนกันครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน นี่เป็นแนวทางของ อ.ดงนาเพลินครับ แนวทาง อ.ดงนาเพลินและแมวน้อยอยู่ด้วยกันครับ ส่วนรัฐบาลไทยเกือบแตกครับ 28 โอ้โห 2 กับ 3 8 กับ 3 ตัวเดียวกันนะครับ รัฐบาลไทย 8 กับ 3 มีตัวเดียวกัน แล้วก็มาเกต แล้วก็มาเกต 6 ครับ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันครับ เสียวบนเสียวล่างครับ กลับหน้ากลับหลังครับ นี่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ วันที่ 18 นี่ครับ มาแล้วครับ 495 95 49 45 495 49 45 ครับผม ตัวกัน 65 46 46 ครับผม 65 46 46 ครับผม มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ แล้วไปอีกครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ไปจนถึงสุดยอดครับ วันนี้ครับ ให้ดูได้หลายวันไปเลยครับ ไม่ได้เป็นไรครับ นี่ก็วันที่ 18 ครับ มาแล้วครับ วันที่ 18 ของ อ.ดงนาเพลินครับ จะดีหรือชั่วยังไงก็ ดงนาเพลินครับ นี่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ วันที่ 18/1/68 วันที่ 18/1/68 ลาวสตาร์ นอยทั่วไป นอยสามัคคี นอยพัฒนาครับ 814 14 84 แล้วก็ 81 มานะครับ 34 74 87 ครับ อ.ดงนาเพลินครับ มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ บ่ได้ว่ากันนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ อ.ดงนาเพลินครับ มาแล้วครับ นี่ วันที่ 18/1/68 วันที่ 18/1/68 ลาวสตาร์ นอยทั่วไป นอยสามัคคี นอยพัฒนา ลาวสามัคคีครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม 814 14 84 81 814 84 81 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ตัวกัน 34 74 87 ครับผม อย่าลืมครับ ทำบุญด้วยนะครับ สาธุ สาธุครับ เดี๋ยวไปดูวันที่ 19 ครับ ยาวเลยครับ มาแล้วครับ วันที่ 19 มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 19/1/68 วันที่ 19/1/68 ลาวสตาร์ นอยทั่วไป นอยสามัคคี นอยสามัคคีครับ ลาวสามัคคี นอยสามัคคีครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ 244 44 24 58 ครับผม 11 45 28 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยครับ มาอีกแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ วันที่ 19/1/68 68/1/68 ลาวสตาร์ นอยทั่วไป นอยสามัคคี นอยพัฒนามาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ทำบุญด้วยนะครับ สาธุ สาธุ โทร 0610827735 โทร 0610827735 ครับ มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ มาเลยครับ แล้วไปดูวันที่ 19 อีกครับ ไปดูวันที่ 19 อีกครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 19 มาแล้วครับ มาแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ดูเพื่อเพลิดเพลิน ดูเพื่อความสนุกสนานครับ วิดีโอนี้ทำสำหรับผู้ใหญ่ ไม่ได้ทำสำหรับเด็กครับผม มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน วันที่ 19 ทับ 1/68 วันที่ 9/1/68 ลาวสตาร์ นอยทั่วไป นอยสามัคคี นอยพัฒนา ลาวสามัคคี นอยสามัคคี แมวน้อย แมวน้อย ลาวสตาร์ครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นของแมวน้อยอีกแล้วครับ มาแล้วครับ 018 อ้าว 18 มาอีกแล้วครับ ทำไมถึงได้ 18 บ่อยจัง 018 18 01 08 ครับ ตัวกัน 78 07 13 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ วันที่ 19 ครับ มาแล้วครับ วันที่ 19 ครับ <laughs> อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน แนวทางของวันที่ 19 มาแล้วครับ อย่าลืมนะครับ วันที่ 19 มาแล้วครับ ก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยครับผม 018 18 01 08 ครับผม ตัวกัน 78 07 13 ทำบุญด้วยนะครับ สาธุ สาธุ ทำบุญให้อาหารน้องแมวครับ น้องแมวเยอะมากเลยครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ โทร 0610827735 0610827735 ครับผม 0610827735 ครับ ไปดูวันที่ 20 บ้างครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ วันที่ 20 มีอะไรกันบ้างครับ ที่ 20 โอ้ วันที่ 20 มีลาวพัฒนาเด้อครับ วันที่ 20 มีลาวพัฒนา อ้าว ดูไปเลยครับ ให้ดูไปเลยครับ วันที่ 20 มาแล้วครับ ลาวพัฒนาวันที่ 20 มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ลาวสตาร์นอยทั่วไป นอยพัฒนา ลาวสามัคคี นอยพัฒนา มาแล้วครับ ลาวพัฒนามาแล้วครับ วันนี้ โอ้ยครับ เป็นยังไงก็ไม่รู้ครับ ทำไมไม่สวยแท้เนาะครับ 248 248 48 24 28 ครับ 248 24 28 ครับ ตัวกัน 55 55 ครับ ตัวกัน 55 55 แล้วก็ 58 12 ครับ โอ้ย ทำไมไม่สวยแท้เนาะ <laughs> คันหัว <laughs> คือว่าสวยแท้เนาะ แนวทางเนาะครับ เอา 12 ครับ 12 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม เป็นแนวทางวันที่ 20 ครับผม 20/1/68 มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ ลาวสามัคคี นอยทั่วไป นอยพัฒนา ลาวสามัคคี ลาวสตาร์ครับผม บอกกันตรงๆ นะครับ แล้วมาดูเหลี่ยมนี้บ้างครับ ลาวพัฒนามาอีกแล้วครับ แมวน้อยป่ะครับเนี่ย เอาตัวนี้เป็นแมวน้อยก็ได้ครับ อ้าว แมวน้อย แมวน้อยครับ บ่ได้เขียนมา เอา ไม่ได้เขียนแมวน้อยครับ อ่ะ เดี๋ยวจะเขียนครับ เดี๋ยวใกล้ๆ มือจะเขียนให้ครับ อ่ะ มันสิเบิดเวลาครับ แมวน้อย แมวน้อยครับ อันนี้ลาวพัฒนามานะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันนะครับ 375 375 57 35 37 375 57 35 37 ครับ 85 35 15 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ 58 35 15 ครับ อย่าลืมนะครับ 58 35 15 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ มาแล้วครับ วันที่ 20 ครับผม